นั่นเอง โอเค เรามาดูหัวข้อแรกก่อนเนาะเรื่องของระบบประสาทของสัตว์นะคะ ในส่วนของระบบประสาทของสัตว์เนี่ยครูจะเอาขอบเขตเฉพาะในหลักสูตรเท่านั้น เพราะว่าคอร์สนี้คือคอร์สรวบรัดแล้วตามผู้ที่ออกข้อสอบเขาก็บอกแล้วว่า ข้อสอบอะออกตรงตามหลักสูตรนะ เพราะฉะนั้นเราต้องยืนพื้นด้วยสิ่งมีชีวิตที่มีในหลักสูตรก่อนนะคะ ดังนั้นอะเวลาไปอ่านหนังสืออะอ่านตำราไหนก็ได้จะอ่านตำรา ของครูฝ้ายที่เป็นหนังสือชีวะอันนี้ถ้าใครเจอแท็กมาได้นะเนี่ยเล่มเนี้ยก็เหมือนที่เล่าให้ฟังไปอะเขียนอีก2เล่มก็ยังไม่ออกนะ เพราะว่าใช้เวลาเยอะอันนี้คือของครูนานหลายปีแล้วเหมือนกันนะน่าจะสัก 3-4 ปีแล้วมั้ง ยังตีพิมพ์ครั้งที่1อยู่ออกตอนปี61อะออกมา3ปีละนะคะสำหรับเล่มนี้อะรู้สึกร้อนเดี๋ยวขอถอดเสื้อแป๊บนึง ถึงจะชอบถอดเสื้อแต่ไม่เคยถอดใจนี่ไม่เคยถอดใจเวลาสอนนักเรียนนะคะ เคยมีท้อไหมเวลาเป็นคุณครู เธอรู้ปะการท้ออ่ะของครูอ่ะมันไม่ได้ท้อที่แบบเด็กเรียนไม่รู้เรื่องนะมันท้อจะท้อก็ต่อเมื่อเด็กแบบ แค่แบบยังไม่ได้ลงเรียนแต่แบบรู้สึกว่าแบบไม่ไหวแล้วอ่ะอันเนี้ยคนเป็นครูรู้สึกท้อได้เหมือนกัน คือมันไม่ใช่ทุกคนที่ฉลาดชีวะอ่ะฉันถอดแล้วตอนนี้ฉันก็หนาว พอใส่ก็รู้สึกร้อน อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวสอนไปเรื่อยๆอุณหภูมิในร่างกายมันจะเริ่มสูงขึ้นนะคะมาเรามาสรุปของสัตว์กัน ชอบพูดติดปากว่าของสัตว์อ่ะสรุปของสิ่งมีชีวิตนะคะ ตัวแรกเลยก็คือพารามิเซียมมาถึงจุดๆนี้นึกภาพพารามิเซียมในหัวออกได้แล้วนะเป็นตัวที่เหมือนเงาะอ่ะมีขนๆนะคะ ฟังก์ชันที่จะใช้ในการควบคุมลักษณะอีขนขนหรือว่า cilia เนี่ยมันจะเป็นตัวอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มี oral groove นะคะนี่ก็มีขนสั้นๆอย่างเงี้ยอันนี้คือพารามิเซียมเนี่ยนะ ขนตรงเนี้ยที่เราเห็นเราอย่าไปเรียกขนนะลูกเพราะว่าเราเรียนชีวะมาแล้วเราต้องเรียกว่า cilia นะคะอ่ะในส่วนของ cilia ตรงเนี้ยมันจะเหมือนมีแบบ ด้านล่างเนี่ยมันจะมีแกนที่ใช้ยึดเพื่อให้แบบโบกพัดไปพร้อมๆกันได้เหมือนอารมณ์เหมือนแบบว่าขนแต่ละขนที่ปักลงไปอ่ะมันจะมีแกนยึดอยู่ด้วยกันนะคะนั่นเขาเรียกว่าเส้นใยประสานงาน ถ้าอันไหนที่มันมีแปลเป็นไทยอ่ะข้อสอบก็จะออกเป็นไทยนะ แต่ถ้าไม่มีแปลมันก็คือจะใช้ภาษาไทยเขียนทับศัพท์ยกตัวอย่างเช่นเส้นใยประสานงานเนี่ยภาษาอังกฤษคือ coordinating ใช่ไหม fiber อ่ะ ถ้าสมมุติว่ามันไม่แปลเป็นเส้นใยประสานงานอะเวลาข้อสอบออกมันจะออกอย่างนี้ coordinating อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่หนูควรจะต้องรู้นะเส้นใยประสานงานเอาไว้คุมอะไรก็คือเอาไว้ควบคุม cilia นี่แหละเนาะเอาไว้ควบคุม cilia ง่ายๆมีแค่นี้เลยเพราะฉะนั้นน่ะพารามิเซียมปุ๊บ coordinating fiber ทันทีนะคะไม่มีอะไรต้องคิดมากเลยเนาะ ตัวที่2ก็คือฟองน้ำนะคะ ในส่วนของฟองน้ำเนี่ย แต่ละเซลล์เขาจะเหมือนแบบ มีสิทธิในการที่จะตอบสนองของตัวเองไปเลย อย่างของมนุษย์เนี่ย ถ้าเวลามีอะไรเข้ามาเป็นสิ่งเร้าใช่ไหม สมมุติว่ามีของร้อนมาโดนผิวหนังของเราเนี่ย มันไม่ใช่เซลล์ผิวหนังบริหารจัดการเอง ฉันจะแบบผลักของร้อนออก ฉันจะเอามือทั้งมือออกอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ มันจะเกิดการประสานงาน ส่งเข้าไปประมวลผลที่ระบบประสาทส่วนกลางนะคะ ถ้าเป็น reflex ก็คือไปประมวลผลที่ไขสันหลังเนาะ แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นที่ไม่ต้องเร่งด่วนไม่อะไรมากเงี้ย ก็ไปประมวลผลที่สมอง ก็คือเป็นระบบประสาทส่วนกลางของเราคือสมอง แล้วก็ไขสันหลังนะคะ ส่วนพวกเส้นประสาทต่างๆ เส้นประสาทสมอง เส้นประสาทไขสันหลังต่างๆที่หนูท่องอะนะคะ cranial nerve คู่ที่เท่านั้นเท่านี้ อันนั้นคือเส้นประสาท อันนั้นคือระบบประสาทรอบนอกนะคะ มีส่วนกลางกับมีรอบนอก หนู get ไหมมีส่วนกลางคือสมองกับไขสันหลัง เป็นตัวที่คอยประมวลผล เป็นตัวที่คอยตัดสินใจ เป็นตัวที่คอยรับเรื่อง แล้วก็ ทำไงดี แล้วก็สั่งการออกไปนะคะ ในส่วนของฟองน้ำไม่ใช่อย่างนั้น แต่ละเซลล์เขาก็จะตอบสนองของเขาได้ แต่เขาไม่คุยกัน อารมณ์เหมือนเป็นงานกลุ่ม แล้วก็มานั่ง ไม่ประสานงานกันนะคะ นั่นแหละ พยายามจำหน้าครูไว้นะ เพราะฉะนั้นอ่ะครูฝ้ายก็จะเล่นใหญ่หน่อยนะเวลาสอนอ่ะ เพราะว่าบางครั้งอ่ะเด็กบอกว่าจำหน้าตอนครูฝ้ายแบบตลกตลกได้ <laughs> โอเค ถ้ามันทำให้เด็กๆจำได้ยินดีมากๆนะคะ keyword สำคัญนะ no no จ้ะ no no การประสานงานนะคะ no การประสานงานต่างๆ โอเค ต่อมานะคะ ตัวต่อมาก็คือไฮดรา ความไฮดราเนี่ยให้รู้ไว้เลยว่าเริ่มเป็นสิ่งมีชีวิตพวกแรกละที่มีการพัฒนาระบบประสาทที่ค่อนข้างดีในการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะ เพราะว่ามันจะมีเส้นประสาทที่เชื่อมต่อกันทั้งตัวของไฮดราเลยเนี่ย อย่างเช่นภาพนี้นะคะ เนี่ย ภาพนี้จากคอร์ส Intensive 2 เนาะ ใครที่เคยเรียนอะครูฝ้ายในคอร์ส Intensive คอร์ส Intensive ก็คือเป็นคอร์สเนื้อหา ซึ่งมันจะ เขาเรียกว่าไงอะรายละเอียด detail จะเยอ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 ะ เพราะว่าเรียนเพื่อเตรียมสำหรับสอบในโรงเรียน แล้วก็สามารถเอาไปสอบเข้าได้ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าในคอร์ส เอาตัวรอดอย่างที่เรารู้ก็คือดึงมาเลย ประเด็นไหนเน้นๆเอามาฟาด เอามาทุบ เอามาทุบให้หลังแอ่นนะคะ นั่นแหละ นี่คือลักษณะของ nerve net เวลาเราจิ้มไปตรงจุดไหนจุดหนึ่งเนี่ยของตัวเนี่ยไม่ว่าตรงไหนก็ตาม มันจะกระตุกทั้งตัว มันจะหดทั้งตัวเลย เพราะว่าเส้นใยเนี่ยมันเชื่อมกันเป็นร่างแหนะคะ ส่งด้วยแบบไซแนปไฟฟ้า นั่นเอง นี่ก็คือลักษณะของไฮดราภาพเมื่อกี้นะ เพราะฉะนั้นอ่ะเป็นพวกแรกละที่เริ่มมีการพัฒนาระบบประสาทที่ตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะ โดยใช้ร่างแหประสาทนะ หรือว่า nerve net โอเค ต่อมานะคะ จะเริ่มเข้าสู่ในกลุ่มของพวกหนอนตัวแบน ตัวที่หลักสูตรเน้นก็คือพลานาเรียนะคะ ตรงนี้จะเริ่มมีการแบบเส้นประสาท มีความปมประสาท มีความแบบเซลล์ประสาทรวมกันเป็นปม เริ่มมีเส้นประสาทด้านข้างอะไรต่างๆ พูดง่ายๆคือเป็นสิ่งมีชีวิตที่เริ่มมีระบบประสาทส่วนกลางนะคะ ในกลุ่มหนอนตัวแบนระบบประสาทส่วนกลางในมนุษย์คือสมองกับไขสันหลัง พานาเรียก็มี แต่เขาไม่ได้เป็นสมองแบบ advance อย่างเรา ไม่งั้นพานาเรียก็คงต้องมีแบบว่าโรงเรียนพานาเรียนะคะ มีระบบการปกครองของพานาเรียนะคะ ต่างๆใดๆ ซึ่งมันก็ยังไม่ถึงขนาดนั้น เพราะว่ามันยังเป็นแบบ พูดง่ายๆเป็นแบบสมองแบบ baby อยู่นะคะ สมองแบบเริ่มแรกนะ เป็นกลุ่มแรกที่เริ่มมีระบบประสาทส่วนกลาง เมื่อพูดถึงคำว่าระบบประสาทส่วนกลาง สิ่งที่หนูต้องปึ้งขึ้นมาเลยคือสมองและไขสันหลังนั่นเองนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นน่ะ ความพานาเรียก็คือเซลล์ประสาทเริ่มรวมกันเป็นกลุ่ม พอรวมกันเป็นกลุ่มอ่ะ มันก็จะสามารถประช่วยกันประมวลผลต่างๆ นู่นนี่นั่นต่างๆนะคะ เมื่อเซลล์ประสาทรวมกันเป็นกลุ่ม เราก็จะเรียกส่วนนี้ว่าเป็นพวกแบบปมประสาทนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือหนูจะใช้คำว่า ganglion อย่างเดียวหรือว่า nerve neuron อะไรพวกนี้จะเกี่ยวข้องกับเซลล์ประสาทหมดเลยนะคะ บางคนบอกว่า ganglion หรือเปล่า ganglion นะลูกนะ ทีนี้ปมประสาทของพานาเรียเนี่ยอยากให้เน้นตรงไหน อยู่ตรงส่วนหัวของมันนะคะเดี๋ยวให้ดูภาพของพานาเรียนะคะ อ๋อ ภาพนี้ นี่ค่ะ เนี่ย เห็นไหม ในเท็กซ์เล่มนี้ก็ใช้คำว่า brain ตรงนี้คือลักษณะของเส้นประสาทเยอะแยะไปหมดที่มารวมกันเป็นปมอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ตานะ ถ้าคำว่า eye spot ของพานาเรียเนี่ย เขาเรียกว่ามันเป็นลักษณะของ simple eye หรือว่าตาเดี่ยว ตาเดี่ยวเนี่ยไม่สามารถรับภาพได้ ฟังให้ดี มันรับได้แต่มีแสงมากหรือแสงน้อย ดังนั้นพานาเรียถึงสามารถตอบสนองต่อแสงได้ เวลาเราเอาไปทดลองแบบให้แสงไม่ให้แสงอะไรต่างๆ มันถึงมีการตอบสนองได้ เพราะ eye spot ของพานาเรียใช้รับแสงแต่รับภาพไม่ได้นะคะ คือเวลาความเข้มแสงมันมีการเปลี่ยนแปลงไปอ่ะ ส่วนของ eye spot ของพานาเรียสามารถรับได้นะคะ เพราะฉะนั้นปมประสาทของพานาเรียเน้นดชพโดยเฉพาะนะคะ ส่วนหัว โดยเฉพาะส่วนหัว คำถามคือครูคะ สามารถที่จะเรียกได้ว่าเป็นสมองไหม เป็นสมองเลยได้ไหม ได้นะคะ อันนี้ยืนยันตามหลักสูตรเลยนะ แล้วก็ตามเท็กซ์ต่างๆนะคะ ก็จะใช้คำว่า brain ได้เลยเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เขียนไปเลย brain นะคะ ซึ่งไอ้ลักษณะคำว่าปมประสาทหรือว่า nerve ganglion เนี่ยยังสามารถเจอได้ในพวกไหนคะ ไส้เดือนดิน แมลง กุ้ง อย่างเงี้ยนะคะก็จะสามารถเจอได้นะ หอยหมึกอะไรอย่างเงี้ยก็จะเจอได้เหมือนกันนะคะพวกหอยพวกหมึกเนาะ แต่ความหอยหมึกเนี่ย มันจะเน้นด้วยนะว่าปมประสาทมันจะมี3คู่นะคะ แล้วระบุเลยนะว่าอยู่ตรงไหนบ้างก็คือจะอยู่ตรงบริเวณเท้าของหอยมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นแผ่นๆที่ยื่นออกมามันจะเป็นเหมือนแผ่นแบนๆอะตรงนั้นคือเท้าของหอยนะคะตัวส่วนของหัวแล้วก็อีกปมหนึ่งอยู่ตรงอวัยวะภายใน เนาะก็จะมีปมอยู่3คู่ตรงนี้นะคะ ไส้เดือนดินแมลงกุ้งอยากให้เน้นอะไรอีกที่สำคัญนะคะก็คือเรื่องของปมของมันเนี่ยมันจะเรียกว่าเป็นปมทุกปล้องนะคะมีปมอยู่ทุกปล้องมีกี่ปล้องก็มีตามนั้นเลยมีปมทุกปล้องนะคะ ปูกุ้งปูอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันนะคะและที่สำคัญเลยตรงนี้อยากให้รู้ไว้เลยนะคะมันจะมีลักษณะของเขาเรียกว่าเส้นประสาทอยู่ทางด้านท้องพวกนี้นะเป็นเส้นประสาทอยู่ทางด้านท้องนะคะก็คือตั้งแต่กลุ่มพวกหนอนตัวกลมขึ้นไปเส้นประสาทจะอยู่ทางด้านท้องยกเว้นพวกคอดาต้าสัตว์มีกระดูกสันหลังอย่างเราเส้นประสาทจะอยู่ทางด้านหลังนะคะเส้นประสาทอยู่ทางด้านหลัง เส้นประสาทอยู่ทางด้านท้องเขาเรียกว่า ventral nerve cord นะคะ เส้นประสาทอยู่ทางด้านท้องเนาะแต่ถ้าอย่างคอดาต้าสัตว์มีกระดูกสันหลังเนี่ยเราจะเป็น dorsal nerve cord เส้นประสาทอยู่ทางด้านหลังนะคะเส้นประสาทอยู่ทางด้านหลังของเรานะ ถ้าเป็นพวกคอดาต้านะคะ คอดาต้าสัตว์มีกระดูกสันหลังก็คือพวกปลาครึ่งบกครึ่งน้ำสัตว์เลื้อยคลานสัตว์ปีกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมพวกนี้คือคอดาต้าของเราอ่ะจะเป็น DNC นะคะก็คือ dorsal nerve cord เนาะเส้นประสาทอยู่ทางด้านหลังเป็นท่อกลวงนะคะอยู่เหนือทางเดินอาหารของเราเนาะจะเป็นลักษณะพิเศษสุดๆเลยเฉพาะในสัตว์มีกระดูกสันหลังเท่านั้นที่จะเป็น DNC นะคะอ่ะอันนี้เราต้องรู้ไว้นะ ต่อมานะคะจากพานาเรียแล้วความพานาเรียมันจะมีศัพท์อีกคำหนึ่งที่หนูควรจะต้องรู้คือคำว่า ladder type หรือว่าระบบประสาทแบบขั้นบันไดศัพท์นี้มีอยู่จริงในหลักสูตรเลยนะเพราะว่าดูจากภาพรวมทั้งเรื่องของปมประสาทเส้นประสาทด้านข้างเส้นประสาทที่ ตรงที่เชื่อมกันระหว่างด้านข้างเนี้ยมันมองแล้วมันเหมือนบันไดว่ะเขาก็เลยให้ชื่อว่าเป็นลักษณะแบบ ladder type เพราะอะไรอ่ะเรามาดู เพราะว่าหนึ่งเลยมันมีเส้นประสาทนะคะ แยกสองข้างลำตัว ให้หนูนึกถึงบันได บันไดหนูจะต้องมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาใช่ไหมนั่นแหละ นั่นคือเป็นราวบันไดออกมาละ ลักษณะราวบันไดคือเส้นประสาทแยกสองข้างลำตัวค่ะ อีเส้นประสาทแยกสองข้างลำตัวเนี่ย มันก็จะยาวตั้งแต่หัวจะหลดเท้า เอ้ย หัวจะหลดท้าย หัวจะหลดท้ายของมัน ตรงนี้เรียกว่า nerve cord เอาภาษาไทยก่อนนะ เผื่อในข้อสอบเจอภาษาไทย nerve cord เขาใช้คำว่าเส้นประสาทขนาดใหญ่ค่ะ Nerve cord เผื่อเจอทั้งไทยทั้งอิงเนาะ ทีนี้มีแค่ราวบันไดซ้ายขวาไม่ได้ ไม่ต้องมีขั้นบันไดนะคะ ในส่วนของขั้นบันไดเนี่ย สิ่งที่มันจะเหมือนขั้นบันไดก็คือ มันจะมีเส้นประสาทตามขวางค่ะ ที่เชื่อมเส้นประสาทซ้ายขวาเป็นระยะเหมือนเป็นขั้นบันไดลงมา เดี๋ยวดูรูปจะนึกออก เอ้ย อ่ะ โอเค อ่ะ ตรงนี้ก็คือเส้นประสาทตามขวาง หรือเรียกว่า transverse nerve เส้นประสาทตามขวางหรือว่า transverse nerve ดังนั้น by the way ทั้งคู่ตรงนี้จึงถูกเรียกว่าเป็นลักษณะของ ระบบประสาทแบบขั้นบันไดนะคะ คือมันเหมือนขั้นบันไดอ่ะ อันนี้ด้วยนะ เนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้นะคะ คือ ladder type นั่นเอง โอเค เดี๋ยวไปดูรูปกัน นี่ค่ะ หนูจะเห็นว่านี่คือ เขาเรียกว่า nerve cord เส้นประสาทขนาดใหญ่สองข้างลำตัว เสร็จแล้วมันจะมีเส้นประสาทตามขวาง หรือเราเรียกว่า transverse nerve มองไปมองมามันเป็นขั้นบันได เขาเลยเรียกตรงนี้รวมกันทั้งหมดทั้งมวล เป็นลักษณะพิเศษของ พานาเรีย ว่าเป็น เส้นระบบประสาทแบบขั้นบันไดนะคะ ระบบประสาทแบบขั้นบันได เนาะหรือว่า ladder type นั่นเอง อันนี้ก็คือพานาเรียนะคะ อันนี้โดยหลักๆแล้วตามหลักสูตรเนี่ยจะมีแค่นี้นะคะที่เน้น ถ้าเป็นแบบว่า ดาวทะเลเป็นอะไรอ่ะ หนอนตัวกลมอะไรต่างๆที่เป็น nerve ring nerve อะไรอย่างเงี้ยในหลักสูตรไม่ได้พูดถึงเลย ถ้าจะออกต้องออกแค่นี้เท่านั้นนะคะ ในส่วนของพวกของสัตว์ต่างๆ